พันพันบอกพันบอกกับผมก็เต็มแล้ว <laughs> ผมก็เต็มสุดๆแล้วนะ
ครับเรือที่พายมาแล้วขึ้นไปคอยเลยนะครับเรือที่พายมาแล้วให้ขึ้นไปคอยเลยครับ พระสอนเนตรครับขึ้นไปก่อทุนคอยเลยครับกับเจนกกระท้อนติ้งเอ และเจนกกระท้อนติ้งบีครับกับเทพนริศครับไปคอยครับ
ขอบคุณครับสี่ลำครับ
เที่ยว
ไทย
ออกออกออกมาแล้วจ้า
ผู้เป็นการที่เขาครับมาดูในประเภทเรือพายมาถึงที่สามกอครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสอนเรือเมฆครับสอนเรือเมฆดูที่ว่าจะลุ่งเรือถึงไม่ในเมื่อเทียบแล้วผ่านไปได้ทำได้แล้วเทียบแต่ว่าดูเรืออยู่ร่องน้ำแดงกับพายแดงแดงได้แต่เมื่อร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินครับเจนกกระท้อนที่เจเจนกกระท้อนที่จะวิ่งได้หรือไม่ได้
สอเรืองเนตรบอกไม่อยากยืดเยื้อครับอยากให้จบแล้วอยากให้จบแล้วไม่อยากหายต่อแล้วมาส่งน้ำแล้วส่งน้ำแล้วสอเรืองเนตรหายไปไม่หายไปไม่หายไปเลยเจนกเรือไม่ไหวแล้วนะครับค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับยังไงไงก็คงจะไม่ทันเรือเนตรครับนะครับเจนกครับแต่ใจมันเกินร้อยครับใจมันเกินร้อยแล้วก็กระโดดพรวดเข้าเส้นชัย
The winner is สอเรืองเนตร ศรีอยุธยา ไลออนปาร์ค from Red Zone. 第六轮的获胜者是สอเรืองเนตร ศรีอยุธยา ไลออนปาร์ค
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับสอเรืองเนตรศรีอยุธยาไลออนปาร์คครับชนะครับชนะต่อหน้าท่านนายกเลยครับ
ท่านนายกของคนนะท่านนายกบิ๊กแจ๊สไปนายกของคนมา
เอาละครับ ครับเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมครับรอสัญญาณนิดนึงนะครับ
เบิร์ดอยู่ก่อนเบิร์ดเบิร์ดอยู่ก่อน
ก่อนครับเอาธงลงกันครับแดงน้ำเงินให้เรือพักผ่อนหน่อยครับ
ดูที่ว่าเทพนริศครับจะทำได้หนึ่งเที่ยวหรือไม่ เมื่อผู้ใหญ่แดงครับหมู่สามบ้านกลางร่วมด้วยช่วยกันกับเสียน้องครับ นะครับ
ส่วนเจนกกระท้อนซิ่งพี่หมึกอัดฉีดสองหมื่นบาทครับ
เอาละครับดูที่ว่าจะแก้พร้อมแล้วปล่อยเลยครับ
เทียบ
เลยครับ
พูดแล้ว ดูที่ว่าเทพนฤทธิ์จะได้หรือว่าเจนกกระท้อนซิ่งจะทำให้มีน้ำสาม
อ๋อ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ฟาวถอยฟาวครับฟาว
ได้ได้สองออกครับ
ครับ
พอออกที่สามไม่ผ่านครับกลับครับถอยหลังก็ถอยหลังกลับครับบอกแล้วอย่าเกรงอย่าเกรง
ครับอย่าเก่งครับอย่าเก่ง
ลุงสุริยากับเจ้าแม่ทองคำที่จโรธรเทียบทุนรอเลยนะครับ
ครับ
กลัวเวลาจะไม่ทันครับกลัวเวลาไม่พอ
ครับแล้วก็ธิดาจันเจ้า
ขอขอ
ไทยน้ำทิพย์กับเรืองแสง
ขอ
รอเลย
ขออนุญาตครับ
นะผู้จัดการเรือทุกลำครับให้ไปรวมกันที่ นะหน้าประรำพิธีเพื่อรับรางวัลและถ้วยพระราชทานครับให้ไปพร้อมกันที่โน่นเลยครับ
ในเต็นท์เลย นะครับ เอามาดูครับหลังจากเมื่อกี้ฟาวไป นะครับมาดูเจนกระท้อนซิ่งบีกับเทพนฤทธิ์ครับ นิ่งแล้ว
ครับลุงสุริยากับเจ้าแม่ทองคำก่อตุ้นคอยเลยนะครับ นิ่งนิ่งนานแล้วนะจ๊ะ พร้อมทั้งสองลำพร้อม
ลงไป
เอาพายลง
ออกออกออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วครับเที่ยวนี้เจนกกับคอนตีปีจะทำให้มีน้ำฝาดเอาไปก็ไม่เทพมาลิเทพมาลิมีอาชีพจะเสียต้องแล้วนะผู้ใหญ่แดงเอาแล้วว่าเทพมาลิตีตีบทตีเวียงตีกระจุยกระจายแบบนี้เจนกเจนกว่าไงปัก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 เจนกจะตามทันหรือไม่ทัน
เอาละครับเจนกยังอัดอยู่ครับเจนกยังอัดเข้ามายังอัดเข้ามาขอถอนไม่ขอถอนไม่ไม่อัดแต่เรือของเจนกเจนกเหลือหนึ่งนาทีนะเจนกเหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาทีเหลือยี่สิบเมตรสุดท้าย
ยี่สิบเมตรสุดท้ายไปแล้วตอนนี้อยู่ในความเจตอนนี้ครับโอ้มีอังกฤษสิ่งของบริการเจตอนนี้สบายแอนใจกันอยู่เจนกเจนกเอาเจก่อนเจนกเอาตอนนี้สีตอนนี้สีตอนนี้สีเป่า
เส้นชัยขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
The winner is เทพนฤทธิ์ from Blue Zone. 这轮的获胜者是เทพนฤทธิ์
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพนฤทธิ์เป็นชนะ
ครับพอ
เป็นว่าเทพนฤทธิ์ชนะไปทั้งสองเที่ยวของถ้วยพระราชทานครับ
พอเรือพอเรือเข้าเส้นชัยเสียนอกก็ควักกระเป๋านับตังค์ จ่ายจ่ายตามระเบียบ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต่อไปเป็นเรือสี่